พุทธกิจ สี่สิบห้า พรรษา โดย สุรีย์ มีผลกิจ อ่านโดย พระมหาไพรัช ปญฺญาวชิโร เปรียญธรรมเก้าประโยค ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศารามวรวิหาร กรุงเทพมหานคร พระพุทธกิจ พระพุทธกิจก็คือกิจที่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ทรงปฏิบัติเป็นกิจวัตรหลังจากที่ตรัสรู้พระสัพพัญญุตญาณ ด้วยพระปัญญาอันยิ่งของพระองค์เองแล้ว พระพุทธองค์ทรงบำเพ็ญพุทธจริยาอันเป็นประโยชน์แก่ชาวโลก ทรงโปรดเวไนยสัตว์ด้วยพระอัธยาศัยอันเปี่ยมด้วยพระมหากรุณา ทรงอนุเคราะห์เกื้อกูลสัตว์โลกทั้งหลายให้เป็นสุข พ้นจากทุกข์ ให้บรรลุอมตะธรรม ไม่ว่าพระพุทธองค์จะประทับอยู่ณที่ใด พระองค์ก็มิได้ทรงละกิจห้าประการ คือกิจในปุเรภัต กิจในปัจฉาภัต กิจในปฐมยาม กิจในมัชฌิมยาม และกิจในปัจฉิมยามได้แก่ บุพพันเหบิณฑปาตัญจะ เช้าก็เที่ยวบิณฑบาต สายันเหธัมมเทสนัง เย็นมาก็แสดงธรรม ปเทเสภิกขุโอวาทัง พอค่ำๆหลังจากที่ได้แสดงธรรมแก่พุทธบริษัททั่วไป ก็ให้โอวาทภิกษุในเวลามืดค่ำ อัฏฐะระเตเทวปัญหานัง ครั้นเที่ยงคืนก็ตอบปัญหาเทวดา ปัจจุเสวะคะเตกาเลภัพพาภัพเพวิโลกนัง ครั้นใกล้สว่างก็ตรวจดูสรรพสัตว์ว่าใครที่จะควรไปโปรด ควรที่จะบรรลุธรรม คนที่ควรที่จะบรรลุธรรมก็เรียกว่าภัพพบุคคล ส่วนคนที่คนที่ไม่ควรที่จะบรรลุธรรมเรียกว่าอภัพพอภัพพบุคคล เอเตปัญจวิเทกิจเจวิโสเทติมุนิปุงคโว พงเผ่าแห่งพระมุนีเจ้าก็ย่อมยังกิจทั้งสี่ประการเหล่านี้ให้ให้บริบูรณ์ หรือว่าย่อมบำเพ็ญกิจทั้งสี่อย่างเหล่านี้ กิจในปุเรภัตเวลาเช้าเสด็จออกบิณฑบาตและแสดงธรรมโปรดมหาชน พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตื่นบรรทมแต่เช้าตรู่ หลังจากปฏิบัติพระสรีระแล้วทรงประทับบนพุทธอาสน์ ครั้นได้เวลาภิกขาจาร ทรงครองจีวรถือบาตร เสด็จดำเนินไปยังบิณฑบาตยังคามนิคม บางครั้งเสด็จไปเพียงพระองค์เดียว บางครั้งก็มีภิกษุสาวกตามเสด็จไปด้วย ชนทั้งหลายพากันบูชาพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยดอกไม้และของหอมเป็นต้น กราบทูลอาราธนาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระองค์โปรดประทานภิกษุแก่พวกข้าพระองค์สิบรูป ยี่สิบรูป สามสิบรูป เพื่อรับอาหารบิณฑบาตยังเรือนของพวกข้าพระองค์ แล้วก็รับบาตรของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปูลาดอาสนะ น้อมถวายอาหารบิณฑบาตโดยเคารพ เมื่อพระพุทธองค์เสร็จสิ้นภัตกิจแล้ว ทรงแสดงพระธรรมเทศนาโปรดมหาชน บางพวกก็ตั้งอยู่ในสรณคม บางพวกก็ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล บางพวกก็ตั้งอยู่ในสกทาคามิผล บางพวกก็ตั้งอยู่ในอนาคามิผล ทรงอนุเคราะห์มหาชน ดังนี้แล้ว เสด็จกลับไปยังวิหาร รอคอยภิกษุที่กลับมาจากบิณฑบาต ครั้นภิกษุทั้งหลายเสร็จภัตกิจแล้ว ภิกษุผู้อุปถากจึงกราบทูลให้ทรงทราบลำดับนั้น พระพุทธองค์เสด็จเข้าพระคันธกุฎี กิจในประชาภัต เวลาบ่ายก็ทรงแสดงธรรมโปรดภิกษุสงฆ์และมหาชน ครั้นบำเพ็ญกิจในปุเรภัตแล้ว ประทับนั่ง ณ ศาลาปนิบัติใกล้พระคันธกุฎี ทรงประทานโอวาทภิกษุสงฆ์ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด และตรัสว่า การได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นของยาก การได้การเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าก็เป็นของยาก การได้ฟังพระสัทธรรมแท้ๆก็ยังเป็นของยาก การที่เราเลี้ยงชีพได้มาถึงทุกวันนี้ก็เป็นของยาก ภาษาพระก็คือ กิจโฉมนุสสปฏิลาโภ กิจฉังมัจจนะชีวิตัง กิจฉังสัทธมัสสวนัง กิจโฉพุทธานุปาโท มีสี่อย่าง ณ ที่นั้นภิกษุบางพวกได้ทูลถามกรรมฐาน พระผู้มีพระภาคเจ้าประทานกรรมฐานที่เหมาะแก่จริตของภิกษุเหล่านั้น จากนั้นภิกษุทั้งหลายถวายบังคมลา แล้วก็ไปสู่ที่พักกลางวันของตนของตน บางพวกก็ไปป่า บางพวกก็ไปสู่โคนไม้ บางพวกไปภูเขาและถ้ำเป็นต้น ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจะเสด็จเข้าพระคันธกุฎี ถ้ามีพุทธประสงค์ก็จะทรงสำเร็จสีหไสยาสน์อยู่ครู่หนึ่ง ครั้นมีพระวรกายปลอดโปร่งแล้ว ก็เสด็จลุกขึ้นตรวจดูโลกในภาคที่สอง ณ คามนิคม ที่พระองค์เสด็จไปประทับอยู่ ครั้นได้เวลาอันสมควร มหาชนพากันถือเอาดอกไม้และของหอมเป็นต้น เข้าไปประชุมกันในวิหาร เมื่อบริษัทพร้อมเพรียงกันแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมาประทับณบวรพุทธอาสน์ แสดงธรรมที่ควรแก่กาลสมัย แก่มหาชนเหล่านั้น ครั้นทรงทราบการอันสมอันสมควรแล้ว ทรงส่งบริษัทกลับมหาชนเหล่านั้นถวายบังคม พระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วพากันหลีกไป กิจในปฐมยาม เวลาค่ำประทานโอวาทแก่ภิกษุทั้งหลาย ครั้นเสร็จกิจในปัจฉาภัตแล้ว หากมีพุทธประสงค์จะโสรสสงพระวรกายก็จะเสด็จเข้าซุ้มอันเป็นที่สงฆ์สนาน แล้วสรงพระวรกายด้วยน้ำที่ภิกษุอุปัฏฐากจัดถวาย เสร็จแล้วทรงครองจีวรเฉียงบ่า เสด็จไปประทับนั่งบนพุทธอาสน์ที่ภิกษุอุปัฏฐากเตรียมไว้ ทรงหลีกเร้นอยู่ครู่หนึ่ง แต่ลำพังพระองค์เดียว จากนั้นภิกษุทั้งหลายพากันเข้ามาเฝ้า บางพวกก็ทูลถามปัญหา บางพวกก็ทูลขอกรรมฐาน บางพวกก็ทูลขอฟังธรรม พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงให้ความอนุเคราะห์แก่ภิกษุ ทรงแก้ปัญหา ทรงประทานกรรมฐาน ทรงแสดงธรรม ทรงประทับตลอดยามต้นด้วยกิจเหล่านี้ ให้ภิกษุทั้งหลายสำเร็จกิจตามที่ประสงค์ ครั้นได้เวลาอันสมควร ภิกษุทั้งหลายถวายบังคมทูลลาพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วก็หลีกไป นี้เป็นกิจในปฐมยาม กิจในมัชฌิมยาม เวลาเที่ยงคืนทรงแก้ปัญหาเทวดา เมื่อพระพุทธองค์สิ้นสุดกิจในปฐมยามแล้ว เหล่าเทวดาในหมื่นโลกธาตุได้โอกาสก็พากันเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ต่างทูลถามปัญหาที่เตรียมมา โดยที่สุดแม้ปัญหานั้นจะมีอักขระเพียงสี่ตัว พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงวิสัชนาปัญหาแก่เทวดาเหล่านั้น ทรงยังมัชฌิมยามผ่านไป ด้วยการอนุเคราะห์เทวดาทั้งหลาย นี้เป็นกิจในมัชฌิมยาม กิจในปัจฉิมยาม เวลาย่ำรุ่ง ย่ำรุ่งทรงแผ่ข่ายพยานตรวจดูสัตว์โลกผู้ควรบรรลุธรรม กิจในปัจฉิมยาม พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแบ่งเป็นสามส่วนคือ ส่วนแรกเสด็จจงกรม เพื่อทรงเปลื้องความเมื่อยเมื่อยล้าแห่งพระพุทธสรีระจำเดิมแต่ปุเรภัต ก็คือจำเดิมตั้งแต่ก่อนฉันข้าวปุเรภัตแปลว่าก่อนฉันข้าว ส่วนที่สองทรงสำเร็จสีหไสยาสน์โดยพระปรัสเบื้องขวา ส่วนที่สามเสด็จลุกขึ้นประทับนั่ง ทรงตรวจดูสัตว์โลกด้วยพุทธจักษุ อรรถกถาพรหมชาลสูตรกล่าวว่า พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ จะทรงแผ่ข่ายพระญาณตรวจดูสัตว์โลกวันละสองครั้ง คือในเวลาย่ำรุ่งและในเวลาบ่าย เพื่อพิจารณาบุคคลผู้สร้างสมบุญญาธิการ ไว้ด้วยอำนาจแห่งทานศีล ในสำนักของพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆ เพื่อเสด็จไปโปรดชนเหล่านั้น ให้ได้มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติ ตามบุญบารมีของแต่ละคน โดยมิทรงคำนึงถึงว่าหนทางนั้นจะไกลหรือว่าใกล้เพียงใด นี้เป็นกิจในปัจฉิมยาม ครั้งพุทธกาลในสถานที่มีภิกษุอยู่แม้เพียงรูปเดียว ก็จะเตรียมจัดพุทธอาสน์ไว้ทุกแห่ง พร้อมที่จะรับเสด็จพระพุทธองค์ เพราะพระศาสดาทรงมนสิการถึงเหล่าภิกษุผู้รักกรรมฐาน ในสำนักของพระองค์ไปแล้ว ว่าจักสามารถยังคุณวิเศษให้เกิดขึ้นได้หรือไม่ ครั้นทรงทราบว่าภิกษุใดละจากกรรมฐาน ตรึกถึงอกุศลวิตกอยู่เป็นต้น ก็จะไปทรงแสดงพระองค์ณที่นั้น ประทับบนพุทธอาสน์ที่ภิกษุจัดเตรียมไว้ ประทานโอวาทเพื่ออนุเคราะห์ภิกษุนั้นให้สำเร็จประโยชน์ แล้วจึงเสด็จกลับที่ประทับของพระองค์ พระพุทธองค์ทรงบำเพ็ญพุทธกิจห้าประการนี้ด้วยพระพุทธจริยา คือทรงบำเพ็ญประโยชน์แก่โลก ทรงบำเพ็ญประโยชน์แก่ญาติ และทรงบำเพ็ญประโยชน์โดยฐานเป็นพระพุทธเจ้า ด้วยพระมหากรุณาคุณอันยิ่งใหญ่ ทั้งในพรรษากาลและนอกพรรษากาล โดยไม่ได้คำนึงถึงความเหน็ดเหนื่อย หรือยากลำบากแต่ประการใด นับแต่ตรัสรู้ตราบจนกระทั่งเสด็จดับขันธปรินิพพาน เป็นเวลาถึง สี่สิบห้า พรรษา